วันนี้ปายจะพาทุกคนมาแต่งหน้าลุคนี้เป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที แต่ว่าได้งานผิวที่ฉ่ำ glow สุดๆ อย่างแรกเราจะมา prep ผิวกันก่อนด้วยการใช้ toner pad ทำให้ผิวมีอุณหภูมิที่เย็นขึ้น แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้น ช่วงที่เป็นสิวเซียนตรงข้างจมูกหรือว่าแบบหน้าแก้มอะไรเงี้ยก็จะถูไปเลย หลังจากนั้นปายก็จะลงเซรั่มที่เป็นวิตามินซีซึ่งตัวเนี้ยดีมากเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย คือมันจะไม่ระคายเคืองผิวหรือว่าทำให้ผิวบอบบางตอนที่โดนแดดเลยทุกคน ต่อไปปายก็จะลง Hadalabo ตัวนี้คือเป็นตัวตึงสำหรับปายมากๆ เพราะว่าทาแล้วผิวละเอียดนุ่มชุ่มชื่นมากๆ แล้วก็ซึมง่ายด้วย ไม่มีความเหนอะผิวเลย ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็คือการทาครีมกันแดดมันเป็นอะไรที่สำคัญต่อผิวเรามากๆ เพราะว่าแดดประเทศไทยอะแรงมากๆ แล้วคือการที่เราทาครีมกันแดดมันทำให้ผิวเราแก่ช้าลง พอครีมกันแดดซึมเข้าผิวแล้วปายก็จะทาเป็นวิตามิน base ก็คือเหมือนจะทำให้แต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้น ระหว่างนั้นปายก็จะนวดนวดชอบมาก อันนี้คือทา tone up จะเห็นได้เลยว่ามือที่ทาแล้วมีความแบบสว่างขึ้น bright ขึ้น แล้วก็เล่นแสงมากขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้หน้าวอกหรือลอยนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบใช้ตามปริมาณที่ทุกคนต้องการได้เลย อย่างปายก็ใช้แค่ประมาณ 1-3 หยดทั่วหน้า แล้วก็เกลี่ย จากนั้นก็ดัดขนตาตามความถนัดของทุกคนเลย อันนี้ปายก็ดัดเบาๆ เพราะว่าเป็นคนขนตาน้อย จากนั้นก็คือเริ่มลงงานผิวแล้วด้วยเจวิน่าตัวนี้ คือมันไม่ใช่รองพื้นแต่ว่าเป็น face tint ที่ทำให้ก็มีความปกปิด แต่ว่าก็มีความยังธรรมชาติอยู่ ซึ่งปายชอบมาก มันทำให้ผิวเราสม่ำเสมอ เปรียบเทียบได้เลย ด้านซ้ายกับด้านขวา ตัวนี้คือดี คุ้มค่าราคาสุดๆ มันมีความแบบผิวเกาหลีอะทุกคน จากนั้นปายก็จะทาคิ้ว เอ้ย เขียนคิ้ว โดยการลากจากหางอะมาหัว เพราะปายเป็นคนไม่มีหัวคิ้ว ขั้นตอนนี้ก็คือตามความถนัดของทุกคนเลยนะ ต่อไปเป็นขั้นตอนทาตา ปายก็จะใช้สีเบสมาก่อน อันนี้เป็นสีชมพูอมส้ม ก็คือทาไปทั่วเปลือกตาเลย ปายจะแต่งตาแบบไม่ซับซ้อน ก็คือแต่งไม่เป็นด้วยหนึ่ง สองก็คือเราเน้นความเป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นปายจะใช้สีที่เข้มขึ้นบวกกับมี glitter มาทาทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่หัวตา เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตานิดนึง อันนี้อาจจะยังไม่เห็นว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนต่อไป ก็คือปายจะใช้ Brow It ของน้องฉัตรมาเขียนตรงหัวตาแบบใต้ตา Dolly Eye อะไรเงี้ย เพื่อที่แบบเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะว่า ตาเราจะเด้งป๊อปออกมาเลย ตาจะดูแบบสดใสขึ้น ดูน่ามองมากขึ้น ดูแบบ แต่งน้อยแต่ว่าแต่งนะ เนี่ยเห็นปะ หลังจากนั้นเราก็จะปัดขนตา ซึ่งที่ปัดขนตานี้เหมาะมากกับคนที่ปัดไม่เก่งแบบปาย เพราะว่าเหมือนเขาจะเป็นหัวเป็นหวี แล้วก็ทำให้เราจับช่อได้อย่างธรรมชาติ ต่อไปเราจะทาแก้ม ซึ่งแก้มเราจะไม่เน้นแดงมาก เราจะทำเป็นละเลื่อละเลื่อก็พอ เหมือนแบบอากาศหนาว แล้วก็สุขภาพดีเหมือนเพิ่งวิ่งออกกำลังกายเสร็จ ตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆ แนะนำให้ทุกคนมี เสร็จแล้วเราก็ทาทั้งสองข้างนะ อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่า ทาแล้วแก้มสุขภาพดีจริงๆอะ เราจะเติมมิติของสีด้วยการใช้สีที่เข้มกว่าของ La Glace มาทาแต่ว่านิดเดียวพอนะ เนี่ยทุกคนสวยมาก ในส่วนที่ทำให้เราดูสุขภาพดีมากขึ้นไปอีก แล้วก็ ถ่ายรูปออกมาปึ้งอะนั่นคือการใช้ balm ตัวนี้ ของ Chanel คือแบบทุกคนดูแต้มตรงไหน แสงและเงาเกิดขึ้นตรงนั้น เหมือนเอาน้ำมาโปะที่ผิวอะ แล้วก็ทาไปทั้งสองหน้าแก้ม นี่นี่นี่ นั่นนั่นนั่นดูดูคือสุดๆ คือมันต้องมี ยังไม่พอหน้าเราต้องเด้งฉ่ำออกมาด้วยการทาไฮไลท์ ใกล้เสร็จแล้วเราจะ complete look ด้วยการทาลิป อันนี้ก็สีตามชอบเลยทุกคน แต่ปายใช้สีแบบ แดงๆ ตุ่นๆ นิดนึง แล้วก็มาทำให้ปากดูแบบน่าจุ๊บมากขึ้นด้วยการใช้ lip oil ซึ่งตัวนี้ปายชอบมาก ได้มาแล้วก็ใช้ทุกวันเลย แล้วก็blend ให้มันดูธรรมชาตินิดนึง แล้วก็ฉีด setting spray ทับ ตัวนี้คือล็อก makeup ได้ดีมากๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราจะได้ลุคฉ่ำ glow แบบสาวเกาหลีแบบนี้เลย